สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับจอพดูนะครับผม ผมมีของพิเศษนะครับผมวันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์พ่อกันนะครับผมมาดูกันว่าผมจะไปเซอร์ไพรส์เนี่ยมันเป็นของอะไรนะครับผม อย่ารู้เลยสิท่าว่ามันคืออะไร นี่ครับผมเขาเขียนว่าจั๊บฟี่จั๊บฟี่นะครับผมนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมข้อดีของกล่องนี้นะครับผมมันยังไงมาดูกันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมข้อดีคือว่าไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โหเจ๋งมากเลยวันนี้นะเดี๋ยวผมจะไปเซอร์ไพรส์ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับผมไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงมันจะอร่อยขนาดไหนไปดูกันเลย โอเคท่านผู้ชมคือพ่อกับแม่นะครับผมไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับผมตอนนี้คือแม่น่ะอยู่ที่บ้านพ่อผมน่ะอยู่ที่บ้านใหม่กำลังสร้างบ้านอยู่นะครับผมวันนี้ผมจะไปเซอร์ไพรส์ด้วย จั๊บฟี่นั่นเองครับผมมากันเลย ท่านผู้ชม คือว่าพ่อผมกำลังอยู่ตรงนี้นะพ่อกำลังทำงานอยู่แต่ว่าลูกนี่แบบเดินชิวๆไม่ทำงานเลยเนาะ นี่เราเจอพ่อแล้วนะครับผมนี่พ่อกำลังกินหมากอยู่นะครับสักพักหนึ่งนี่เราจะพายพ่อกันว่าเราจะเอาของอะไรให้นะครับผมเนี่ยพ่ออู้งานนะฮะพ่ออู้งาน ทำงานยังไม่เสร็จเลย นี่
อ๋อ
ท่านผู้ชมผมจะให้พ่อตรงนี้เลยนะจะเซอร์ไพรส์ตรงนี้เลย มีเป็นไงเป็นอะไรบ้าง
จริงอ่ะ
ผมพาไปบ้าง ให้พ่อเดาว่ามันเป็นอะไรปะ มันเป็นอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับผม
ไม่เคยเห็นอยู่
นี่ปานที่ว่า เคยเห็นไหม
เออ
ไม่เคยเห็นอันนี้คืออะไรครับท่านผู้ชมอันนี้คือจั๊บฟี่นะครับผมปานเตะที่จั๊บฟี่
จะฟิน
จั๊บฟี่ โอเค โอเคตอนนี้เราจะแกะให้พ่อแล้วนะครับผม นี่เราจะแกะตรงนี้เลยท่านผู้ชมผมจะนั่งตรงนี้เลยนะ ถ้ารถมาก็มา เราไม่สนนะ โอเคถ้าแบบนั้นมันจะไม่เซอร์ไพรส์นะเจอพ่อตรงนี้ผมจะเซอร์ไพรส์พ่อตรงนี้ครับผม จั๊บฟี่ครับผม มา นี่ท่านผู้ชมเมื่อกี้เราก็ได้ตักน้ำมาด้วยนะนี่ครับผมน้ำธรรมดานะครับผมไม่ร้อนเลยครับผมเย็นมากโอเคเรามาดูกัน ต้องลองนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆครับผมข้างในมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะท่านผู้ชมมีอะไรนะเนี่ยอาหารเจ แล้วก็นี่หอมนะ นี่มีรสอะไรเครื่องปรุงอะไรมีเส้นนะโอ้มีเส้นด้วย โอ้ สุดยอดมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะ มาดูกันพร้อมๆกันนะเดี๋ยวผมจะวางเส้นไว้ตรงนี้นะ นี่ เปิดข้างในโอ้ข้างในมันมีตัวนี้นะท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้มันจะทำความร้อนนะฮะ มาดูกันมา นี่โอเคท่านผู้ชมผมจะใส่ไว้ตรงนี้นะ มาดูกันใกล้ๆเลยนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะ นี่ โอเค ต่อไปก็ ปรุงเลยเนาะป้าเนาะปรุงเลยเนาะ โอเคท่านผู้ชมมาดู นี่อันนี้มันจะเป็น ชูรสอะไรไม่รู้ครับ มันจะเป็นรสชาติอะไรประมาณนั้นครับผม โอ้โห นี่นะ แล้วก็มีพริกด้วยท่านผู้ชม นี่ โอเคใส่ลงไป แล้วก็ใส่กล้วยทอดลงไปนะมันเหมือนอาหารเจนะท่านผู้ชมนี่ พ่อผมกินอาหารเจนะท่านผู้ชม เทลงไปโอ้ยหอมมากเลย นี่โอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปเราจะเทน้ำแล้วนะ ปาพวกฮะ จับไว้ โอเค นี่แล้วก็เทลงไปครับผม โอเคตอนนี้คือน้ำประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่น้ำ ประมาณนี้ครับผม โอเคน้ำก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเทน้ำแล้วนะท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ นี่ โอเคผมเทน้ำลงไปแป๊บนึง นี่มันกำลัง เด้งขึ้นแล้วนะฮะสักพักหนึ่งครับผมแน่โอ้โหโอ้ย นี่อ๋อแล้วก็เทลงไปครับผมใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาครับผม นี่ ว้าว บอกเลยว่าโอ้โห แจ๋ว นี่เราต้องทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีนะท่านผู้ชมดูสักพักหนึ่งมันจะมีไอขึ้นมานะ นี่โดยไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะท่านผู้ชมเราสามารถใช้แค่ ถ้าเรามีน้ำเย็นนะ เราก็สามารถกินได้เลยอันนี้คือสะดวกมากเลยเวลาเข้าป่าเข้าไปในป่าลึกประมาณนี้นะ แบบพกพาอย่างนี้สะดวกมาก คือถ้าเราไม่มีน้ำนะท่านผู้ชมเราก็สามารถใช้ฉี่ตัวเองได้นะ <laughs> เนี่ยบ้านอ่ะหอมหอมโอเคท่านผู้ชมสักพักหนึ่งนะครับผมประมาณทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีนะครับผมแล้วก็เราจะมาดูกันว่าสีสันหน้าตาของ จั๊บฟี่นะครับผม โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้คือมันเดือดมากแล้วนะครับผมตอนนี้คือผ่านไปแล้ว3 นาทีนะครับผม หอมมากเลยท่านผู้ชม <laughs> น้ำลายไหลแล้วครับน้ำลายไหลแล้ว <laughs> อย่าลืมนะครับผมจับฟี่นะครับจับฟี่
จับฟี่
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 โอเค
เนี่ย
ยังไม่สุก
สุกแล้ว
ยัง
หิวอยู่
นี่เขาเขียนว่า5 ถึง 10
เราน้ำไม่ไหว
รอนานไม่ไหว เขาเขียนว่า5 ถึง 10 นาทีนะท่านผู้ชม อันนี้คือผ่านไปแล้ว5 นาทีนะเราจะมาดู
แค่3 นาทีก็พอ
3 นาทีก็พอตอนนี้คือพ่อบอกว่ารอไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะไม่กล้าอาบน้ำนะ เพราะว่าน้ำที่นี่มันเย็นมากๆนะฮะมาเรามาเปิดดูกันพร้อมๆกันเลยครับผมมาดูใกล้ๆกันครับผม เราจะเปิดกันแล้วนะ โอ้โห มันร้อนไหมปะ ร้อนหน่อย มา ชิมเลยชิมเลย
ชิมดูชิมดู
ยังร้อนอยู่เลยอ่ะน้ำยังเดือดอยู่เลยอ่ะ
อร่อย เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานอร่อยมากเนี่ย
อร่อยมาก
ไม่เคยกินสักทีเลย
ไม่เคยกินครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกอยู่
<laughs> เจ๋ว
โอ้ปาดถึงเราเลยกูร้อนเลยรู้ได้
อ๋อมันร้อนเกินนะร้อนมากอ่ะ โอ้โหดูดิท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าต้มกาแฟนี่สุกเลยแหละเนี่ยมันยังเดือดอยู่เลยนะเดี๋ยวให้พ่อกินก่อนนะ
ก็เลยรู้คนนี้จะเอาบุญบนเลย โอ้ร้อน ร้อนเป็น แต่ ร้อนอยู่
ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆกันนะนี่มาดูน้ำแล้วก็เส้นนะฮะโอ้โห มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่ดูเส้นเส้นเส้น
อร่อยอร่อยก็อร่อยมากนะ อร่อยเนี่ย แต่ร้อน กินเร็วไม่ได้
มันร้อน
ร้อน
รู้ความร้อนด้วยเหรอ อร่อย เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงครับ
รสชาติอร่อยเนี่ยรสชาติดี
ต้องปรุงเพิ่มเติมไหม
ยังพอแล้วอร่อยมากเลย
พอแล้ว อ๋อคือไม่ต้องปรุงแล้วประมาณนี้อร่อยที่สุดแล้ว
โอ้
คือไม่อยากจะบอกครับท่านผู้ชมครับ คือตอนนี้คือน้ำลายผมไหลแล้วครับ ปลายอจีน่ะขอชิมนิดนึง แบบโอ้โหท่านผู้ชม ดูแล้วแบบผมทนไม่ไหวครับผมจะชิมกับพ่อด้วยนะคือมาเซอร์ไพรส์พ่อแต่ว่าขอกินด้วยนะพ่อเนาะ มา ปลาอุซุยาที่ <laughs> ว้าอร่อยมากเลยเผ็ดเผ็ดหวานหวาน รสชาติแบบไม่ต้องปรุงไม่ต้องแต่งจริงๆด้วยนะผู้ชมคือแบบว่าอร่อยที่สุดอ่ะ ไป เอาเลย อร่อยมากครับผู้ชมอันนี้นะจั๊บฟี่นี่นะครับผมเหมาะสำหรับคนเข้าป่านะแบบคนขี้เกียจประมาณนี้ขี้เกียจแบบพกพาอะไรมากมายนะแค่พกพาตัวนี้นะครับผม ก็เอาตัวรอดแล้วนะท่านผู้ชมบอกเลยว่า จั๊บฟี่ตัวนี้นะครับผมดีสุดๆนะครับผมเป็นยังไงปะถ้าเข้าป่าจะพบข้าวสารหรือว่าตัวนี้ไป
เอาตัวนี้ไปดีกว่า
ปะ เอาตัวนี้ไปดีกว่า <laughs> ทำไมอ่ะทำไมข้าวสารไม่ดีหรอ
ดีอยู่แต่ตรงมัน
ดีอยู่ อ๋อมันหนาเกิน
ไม่เร็วอยู่
เนาะตัวนี้มันเร็ว
ก็เนี่ยมันเร็วแต่
ตัวนี้นี่คือ
ไม่ได้อุไฟก็ได้เนี่ย
โอ้
ไม่มีไฟอ่ะ
อ๋อคือ
ไม่ใช้ไฟอ่ะ
ถ้าเอาข้าวสารไปนี่ต้องหุงข้าวด้วยใช่ไหม
หงอยู่
คือแบบว่า ถ้าเอาตัวนี้ไปนะแค่มีน้ำใช่ไหมปะ
อืม
แค่มีน้ำเราก็ได้กินแล้วไม่ต้องก่อไฟไม่ต้องอะไรทำอะไรมากมายนะอันนี้คือง่ายที่สุดเลยอ่ะโอ้โห
อืม
คือแบบว่าไม่อยากจะพูดอ่ะมันง่ายสุดๆเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้
อืม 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 อืม
หมดเลยเหรอ
อืม
โอ้โห
เหลือแต่แค่เส้นเดียว
โอ้โห
อืม อร่อยมาก
ปลาอ้อจีนเหรอ
อืมอืมอืม อร่อยจริงๆไม่ใช่โกหกอยู่
ไม่โกหกนะท่านผู้ชม
พูดจริงพูดจริง
ถ้าพ่อบอกว่าอร่อยนี่ลูกก็อร่อยนะครับ คือแบบว่าอิ่มไหมปะ
ยังไม่อีก
ยังไม่อิ่มโอ้โห ต้อง
เหลือได้กระเป๋าเดียว
คือเรามีแค่สองกล่องนะท่านผู้ชมเรามีแค่สองกล่อง
นี่ห้ากระเป๋าก็กินหมดอยู่
คือเราจะมา เซอร์ไพรส์พ่อกล่องหนึ่งแล้วก็แม่กล่องหนึ่งนะคือ ตอนนี้คือพ่อกินก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเอาไปให้แม่กินนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะพ่อกินเสร็จแล้วเนาะต่อไปเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่กันไป
ใช่
โอ้ ขยะเราจะเก็บไปนะท่านผู้ชมไม่ต้องทิ้งตรงนี้นะถ้าทิ้งตรงนี้นี่แบบมันไม่ดีนะ เราจะเก็บไปด้วยครับผมเอาฝามาปะ โอเคท่านผู้ชม ขยะพวกนี้นะเราจะไปทิ้ง ที่ข้างล่างนะที่มีถังขยะนะท่านผู้ชม เราจะไม่ทิ้งข้างทางนะ หวังว่าเราเก็บหมดแล้วนะ โอเค โอ้โหกระเป๋าเปื้อนหมดเลยไม่เป็นไรท่านผู้ชมไปเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่ต่อนะว่าแม่รู้สึกยังไงแล้วก็ได้กินแล้วมันเป็นยังไงไป โอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือเรามาถึงบ้านแล้วนะครับผมเมื่อกี้เราไปหาพ่อข้างบนนะฮะตอนนี้คือพ่อก็ลงมาถึงที่บ้านแล้วนะครับผมมาเราจะเข้าไปที่บ้านกันเลยครับผม แม่อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแม่อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม
ก็น้องสาว
ฮะ
คิดอร่อยเนี่ย
โอ้โหน้องสองทำอะไรครับผมมาดูกันน้องสาวทำอะไรฮะ ทำอะไรครับทำอะไรกินครับ ทำอะไรให้พี่ชายกินครับผมแบบ
น่าจะเห็นอยู่นะ
หิวจัดครับโอ้โหคือว่า
ก็น่าจะเห็น
คืออะไรครับ เกินนาซะ <laughs> มาท่านผู้ชมมาดูกัน เกินนาซะนี่ คือ อันนี้คือเขาไปหาในป่านะท่านผู้ชมมันจะเป็นแผ่นๆแล้วก็มันจะมีเกลือข้างในนะครับผมนี่ มันจะมีอะไรนะเขาเรียกว่า คือตอนนี้เขายังไม่ทอดนะคือมาอร่อยมากเลยถ้ากินกับข้าวนี่มันจะขนาดไหนว้าว ไม่ระเบิดเตอร์เลยนะ นี่คือ ให้น้องสาวทำกับข้าวให้กินนะเรามีภารกิจเมื่อกี้ว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่นะครับมาแม่น่าจะอยู่ในบ้านนะมา ขึ้นในป่ากันเลย โอ้โหท่านผู้ชมแบบเท้าผมนี่เปื้อนมากเลย <laughs> บ้านเปื้อนไม่เป็นไรนะก้นผมว้าว <laughs> แม่จะด่าหรือเปล่าไม่รู้นะ มา แม่ทำกับข้าวอยู่ <laughs> โอ้แม่ตกใจหมดเลย แม่ทำกับข้าวให้เรากินนะเรามีภารกิจว่ายังไงครับท่านผู้ชมครับ โมตอนนี้ยายากิโจ้น่ะท่านเนี่ย อี จัฟฟี่จัฟฟี่ครับโมเนโกแบบไรจัฟฟี่ดิ
จับพี่
จัฟฟี่
จับพี่
จัฟฟี่ โอเคนั่นแหละมาเรา โมเนโกว่าวัวเลีย
เอามาหน่อย
โอ้แม่ยังไม่เคยกินนะที่ว่าวัวลิโม ไม่เคยเห็นด้วยนะครับผมมา ของที่พ่อยังไม่เคยกินแม่ยังไม่เคยกินเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาอันนั้นแหละมาให้แม่พ่อกินนะครับผม จัฟฟี่
จัฟฟี่
โอเคนี่
เดี๋ยวนี้เราจ้ะ
เราจะเทเหมือนเมื่อกี้เลยนะท่านผู้ชม เราจะเทเหมือนเมื่อกี้เลย
เขาต้องแช่นะไม่ใช่หรอ
มาม่าเลยจ้ะ
ไม่ใช่มาม่า พ่อกับแม่ที่ทำงานเหนื่อยนะ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์ด้วยอันนี้นะครับผมแบบ จะได้หายเหนื่อยนะ โอ้โหแม่บอกว่าต้องใช้น้ำร้อนนะ ท่านผู้ชม มองไปละ ไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะท่านผู้ชม มนใหญ่ มีอะไร เรียกวอลลีโม ไม่ต้องใช้น้ำร้อนครับผมเทลงไปครับผม แล้วก็ วิโมวิอาทิ โอเคโมกว่าหน่อย โอเคน้ำประมาณนี้นะครับผม ใส่ โมนเทีย ว่าที่ผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันมีฟองครับมันโอ้ ว้าวมาเราจะเอาอันนี้ ปิดนะครับผมปิดครับ
แล้วมาเขียวแล้วมาเขียว
เฮ้ยท่านผู้ชม ผมลืมครับลืมเทน้ำตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคเราจะเทน้ำให้แม่นะครับโอเคน้ำประมาณนี้นะเราจะทิ้งไว้ประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีนะท่านผู้ชม นี่เราจะปิดฝานะ ตอนนี้มันก็กำลังจะเริ่มเดือดไปเรื่อยๆนะครับผมรอให้ถึงประมาณ5 ถึง 10 นาทีนะมาดูกันว่ากินแล้วแบบรู้สึกยังไงแล้วก็อร่อยขนาดไหนนะครับผมกินแม่บอกว่าต้องใส่น้ำร้อนนะแต่อันนี้คือผมเอาจากน้ำท่อประปาเนี่ยก๊อกประปาเนี่ยครับผมประปาภูเขานะครับผมเทลงไปเลยตอนนี้แม่เชื่อแล้วนะโมน่าเลยอ่ะ นะเห็นไหมแม่เพิ่งเคยเห็นนะพ่อก็เพิ่งเคยเห็นนั่นแหละ
มาตาแหล่ลู่ลี
แม่บอกว่าอยากกินมากๆแล้วครับผมผ่านไปแล้วนะครับผม6 นาทีนะครับผม ยังเหลืออีกนะครับผมยังเหลือ4 นาทีนะเพราะว่าตอนนี้คือน่าจะสุกแล้วนะท่านผู้ชมคือว่ามันก็นานพอสมควรแล้วนะมาเรามาดูใกล้ๆกันท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเปิดให้แม่ดูเลย โอ้โห ร้อนมากเลยอ่ะคือแบบโอ้โหเส้นนี้แบบนุ่มมากเลยท่านผู้ชมนี่ ไม่อยากจะบอกอะครับ น้ำนี่แบบโอ้โห เข้ากับเส้นดีนะเดี๋ยวชิมให้หน่อยมาหน่อยเดี๋ยวชิม โมจานะ มาเดี๋ยวแป๊บนึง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 ใจเย็น เฮ้ยใจร้อนจังเลยเนาะ วัยรุ่นใจร้อนน่ะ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  โอ้โหเนี่ยนะโอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึง เห็นไหมวัยรุ่นใจร้อนเห็นไหม มาเดี๋ยวใส่ตรงนี้นี่น้ำโม เอาเลย
โลเนี่ย 如果爱了，
อ๋อ มีได้ที่เดียวนะ
เสื้อจีน
อ๋อ
ก็
มันร้อนท่านผู้ชมมันร้อน มันร้อนอะมัวกัว <laughs> มันร้อนนะท่านผู้ชมแบบ จะหล่อมัวอ่ะวิยา
จ้ะ
วิเตอร์โอ้โหอร่อยมากวิกเตอร์นี่ อร่อยที่สุดในโลกนะอร่อยที่หนึ่งเลยที่เตอร์นี่คือเตอร์นี่คือหนึ่งนะฮะ คือแม่แบบ ไม่เคยได้กินนะท่านผู้ชมคือว่าไม่ค่อยได้ใช้ช้อนไม่ค่อยได้ใช้อะไรประมาณนี้ครับผมเวลาแม่กินข้าวนะแม่จะใช้มืออย่างเดียวนะโอเคท่านผู้ชมถ้าจะให้เราทำคลิปอะไรก็เม้นมาด้านล่างเลยนะคลิปใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจอพาดูนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมโอเควันนี้ผมก็ได้แบบมาเซอร์ไพรส์พ่อแม่สำเร็จตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับผมว่า ให้แม่ได้ชิมให้พ่อได้ชิมให้นี่แหละให้ได้กินกันนะครับผมว่าสิ่งที่พ่อแม่ไม่เคยได้กินผมจะเอาสิ่งนั้นมาให้พ่อให้แม่กินนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไว้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับผม
กดไลค์กดแชร์
ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมโอ้น้ำลายผมนี่จะกระเด็นแล้วเนี่ย <coughs> คือ นั่นแหละท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจอพาดู
กด subscribe
ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับนะ พ่อกับแม่ได้ชิมแล้วได้กินแล้วผมก็แบบมีความสุขพอแล้วครับผม
ถามพ่อเนี่ยว่าจะกิน ไปหมดอ่ะประมาณกี่กล่อง6 กล่องอยู่
6 กล่องโอ้โหเยอะโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายโมบ๊ายบายป่าบ๊ายบายโอเคสวัสดีครับ